เฮ้ยนั่งเล่นชิวๆเออ เฮ้ยหิวข้าวข้าวกูละมนุษย์
เฮ้ยสนุกจังเลย ถ่ายคลิปวิดีโอเหรอ ยิ้มให้กล้องนิดหน่อย
เฮ้ย เดินดีๆเดี๋ยวพ่อตายต้องโยกคอไปด้วยเจ้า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 เดี๋ยวเจ้าเป็นไงเป็นไงเป็นไงคอพี่นิ่งไหมน้อง <laughs> คอพี่แข็งนะน้อง
เฮ้ยบ๊อบบ๊อบหันมานี่หน่อยบ๊อบทำไมไม่หันมาแล้วไอหมาหน้าโง่เอ้ยเฮ้ยเจ้า มึงว่าอะไรนะมึงพูดอะไรเมื่อกี้มึงพูดใหม่สิฮะ
เฮ้ยมาแล้วกระโดด
อุ้ยตามมาเลยครับเอาเอากระโดดไปยังไงเนี่ย กระโดดไม่เป็น มุดเข้าตรงนี้ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
ฮะชึบกระโดดกระโดดเลยลูกมาแล้วครับกระโดดเย้ยชึบ
อุ้ยน้ำอะไรอู้น้ำอะไรเนี่ยโอ้โหพุ่งออกมาอย่างแรงเลยโอ้โหสนุกสนุกยำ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 โอ้โหโอ้โหพุ่งมาแรงมากยำยำยำโอ้โหโอ้ยเพื่อนเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนแค่จะถามว่าสบายดีไหม
แบบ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 น้ำนี่มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันเค็มนิดนึงอะนะ โอ้โหตัวใหญ่จังเลยโอ้โหอาจจะเอาเอาเอาทำไมเอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมแฟบวะเฮ้ยแฟบลงทำไม
เฮ้ย นี่แน่ชก
นี่แน่กูชกมึงบ้างไม่รู้จะระบายที่ใครเอ๊ะ เอ๊ะใครโทรมาเหรอรับไม่เป็นน่ะ ไอ้ รับไม่เป็น
โอ้ว้าวทุกคน เป็ดมันลงไปแล้ว อ่าฮะ เป็ดจะโดดลงน้ำใช่ไหมโอเคแม่เป็ดโดดลงไปแล้วเอาทำไมลูกไม่ลงล่ะลงดิลงลงลงเร็วลงเร็วหนูหนูหนูโอ้โอ้ my god โอ้โหโดดลงงั้นเลยเหรอ โอเคตัวสุดท้ายแล้วโดดเลยลูกว้าวว้าว
เฮ้ยเอามนุษย์มาถ่าย TikTok ใช่ไหม <laughs> ได้เวลาแล้วแมวอย่างเรามีหน้าที่คือการบังนี่เลียเท้าโชว์ด้วยเป็นไงเท้าสวยไหมล่ะอืบยื่นหัวออกมาแบบนี้แล้วก็ไปละเด้อวิ่งจะ วิ่งไม่ได้ตัวติดหมวกเงือ
เฮ้ยเอาใหม่ดิ
สวัสดีคนน่ารักเฮ้ยตรงนี้มันมีปลาไม่อยากกินปลาครับนี่นี่มึงมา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 หาแค่เพียงเอื้อมมือ
เฮ้ยนี่เจอรี่เฮ้ยนิ่งจังเลยวะเฮ้ยเฮ้ยขยับหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยกูต้องค่อยๆย่องถ้ามันตื่นขึ้นมานี่กูเล่นเป็นขี้แน่ๆเฮ้ยย่องไปแบบเนียนๆอย่าตื่นขึ้นมานะพวกมึงโอ้ยเสียวซะเหลือเกินนะเนี่ยมันนอนไม่ได้กินขี้กูแน่นอนกูเพิ่งไปขี้มาเมื่อกี้อย่าตื่นนะกูขอร้องล่ะอย่าตื่นนะพวกมึงเฮ้ยไก่แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็จะถึงห้องกูแล้วอย่านะไอ้อยากกินขนมเอาขนมมาขนม ขนมไอ้มองอะไร มองแปลกๆนะเราเนี่ยชอบหรือเปล่าเจ๊เจ๊เจ๊ชอบละสิชอบก็ไม่บอก <laughs> มานี่มานี่ไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย กัดได้ไหม ขึ้นขี่ได้ไหมเหยียบได้ไหมไหนลองดูดิอุ้ยโอ้ยลื่นลื่นลื่นเฮ้ยมันจะกัดหำกูหรือเปล่าวะเฮ้ยไอ้เล่นน้ำสบายใจบรูได้เวลาขึ้นฝั่งแล้ว เต็ม หัวเลยเหยียบเต็มตีนจมเต็มน้ำ กูสั่นขนไปเมื่อกี้กูแห้งแล้วกูทำเพื่ออะไร ไอ้เพื่อนเวน
ดีวิธีเล่นกับแมวเล่นอย่างนี้นะอ่ารูปแบบนี้
อ๋อรูปแบบนี้ใช่ไหมครับรูปนะครับรูปรูปรูปนะพี่แมวอันนี้คือรูปนะพี่แมวรูปนะครับรูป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 อย่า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 ทำผมเลยผมรูปครับรูปหยับมารูปแค่รูปเฉยๆพี่รูปเฉยๆหยุดเออโอ้ยดีใจดีดีแน่อาจารย์พนมไปหนึ่งที <laughs>
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยเจ็บไปหมดเลย
กูเบื่อประยุทธ์ กูเบื่อประยุทธ์ เฮ้ยเฮ้ยอะไรข้างหลังกูวะเฮ้ยทำไมกูไม่เห็นกูเห็นมันแวบๆอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะมันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังกูแต่กูมองไม่เห็นมันเฮ้ยได้เวลาออกไปวิ่งเล่นแล้วโอ้เจ้าโอ้ยประตูไปละ
ฉันเพิ่งซ่อมเมื่อกี้เอง
เฮ้ยอะไรวะ ถ่ายอะไรมนุษย์กูจะบ้าใจกูไปละไอ้เพื่อนกูไปพี่ตากูไปด้วยเฮ้ยมึงพ่นใส่บ้านกูใช่ไหมดีมึงเอาไป โอ้ยพ่นใส่บ้านกูมึงเอาไป นี่พ่นใส่บ้านกูอีกแล้วไม่จบไม่สิ้นสักทีมึงเอาคืนไปโอ้ยมึงพ่นใส่กูอีกแล้วเหรอมึง
ดูสิครับทุกคน ผมพาหมามาเดินเล่น แต่มันทำอะไรรู้ไหม เป็นหมาหรือนกกันแน่วะเนี่ย โหเกิดเป็นหมาแต่อยากเป็นนก
เฮ้ยขนมในนี้มันต้องเหลือชิ้นหนึ่งแน่ๆต้องเงียบไหนวะมันอยู่ไหนวะเอ้าทำไมมืดตื้อๆใครปิดไฟวะเฮ้ยเอ้าช่วยกูด้วยเอ้าชิบหายเอ้ยช่วยช่วยช่วยเอาเอามากูได้แล้ว มาดิตีมาดิมึงมึงมึงไม่ตีมึงต้องผ่าศพกูไปก่อนมามาตีมาอีกตีโอ้เครื่องนวดหัวแบบอัตโนมัติอืมเค็มดีนะมนุษย์อืมล้างบ้างนะหัวแกเนี่ย
อู้ขนมเหรอ น่าอร่อยจังเลยอย่า
เฮ้ย ลุกลุกลุกขึ้นไปออกกำลังกายหน่อยสิเฮ้ยลุกสิวะ ลุกเฮ้ยในนี้มันก็ต้องมีขนมอีกแน่ๆมามาจะเอาไปเพื่อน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 ช่วยกูด้วยหัวกูติดเพื่อนเพื่อนเออโอเคมากูไปละกูไปต่อละจะอ้าว กูยังไม่ได้เห็นขนมสักชิ้นเลย แล้วกูชนอะไรบ้างเนี่ยชนไปทั่วหมดแล้วเออโอเคกูได้ละหมาจะอ้อยโอ้โหจะชนอีกอ้อกูกิ้งอ่ะอ้าวไม่ได้ขนมเลยไม่มีขนมด้วยซ้ำไปเฮ้ยกูมุดเพื่ออะไรวะเพราะมึงมันโง่ไง
อุ้ยขอเข้าหน่อยครับอยากเข้าครับขอเข้าหน่อยครับขอประตูเลยครับแต่จะมาโชว์เลยครับขอเข้าหน่อยครับมนุษย์หนาวไข่หมดแล้วเฮ้ยนกตัวนี้ตายแล้วใช่ไหมจะได้เอาไปกินมาได้เวลาแล้ว น่าจะอร่อยน่าดูนะนกตัวนี้ไปกับเขาเถอะนะเดี๋ยวเขาจะกินเองจะจะไม่ตายนี่นะเฮ้ยกลับมานี่ก่อนเลย อุ้ยร้อน โอ้ยเย็นสดชื่นช่วงนี้ร้อนมากเลยนะโอ้ยลูกบอลนี่ของเขาทั้งหมดเลยลูกบอลนี่ก็เก็บ อันนี้ก็เก็บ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 ล่าสุดก็เป็นแบบนี้
คุย เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเวลาเข้าบ้านแล้วเออโอ้ยอันนี้มันกระจกนี่หวะโอ้ยกินเป็นตะแซ่บแพงแท้มนุษย์ขอสักคำหน่อยได้ไหมอยากกินเอาจ้ะ ไม่ได้กินเลยกูเออจะเสียงอะไรวะ อีกทีสิ ไม่
Close. Mummy's getting way too scared now. Close ears.
โอ้ยไฟสีสวยจังเลยอุ้ยทำไมเอ้ยมนุษย์กูอาบเสร็จแล้วกูจะไปเออกูไปไม่ได้กูอ้วนมึงช่วยกูหน่อยสิกูอ้วนเพื่อนช่วยกูไม่ได้กินเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นบ่ได้ช่วยด้วย
เมื่อคุณตื่นเต้นกับอะไรสักอย่าง ทุกคนครับผมได้ยินเสียงแมวตัวอื่นมากินนมของแมวผมอะ
เมื่อจะอ้าวกูกำลังกินอร่อยอร่อยเออผมไม่ได้กินนะครับผมจะไปแล้วครับผมจะไปแล้วครับ
เ เอ็ม วี พี ประจำคลิปนี้หุ้ยไล่มาสี่ไล่มาสี่ไม่ทันหรอกวู้ฮู้ เจ้าโอ้โหโตหน้าโตตาโอ้โหชนเต็มเต็มหน้าเลย ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ บี เอ็น เครดิตด้วยนะจะบอกให้ เมื่อคุณพากย์เสียงให้แมวของคุณ